อุทานแน่นอน ได้ยินพี่ฟอได้ยิน
อะไรหรอพี่อาบน้ำเสร็จแล้วหรอ
นอนแล้วจัง
อ๋อแป๊บนึงพี่ฟอร์มาเดี๋ยวเราทำเป็นเนียนๆก่อน แล้วพี่ฟอร์เข้าห้องน้ำไปแล้วเราค่อยแกะ อย่างชอบดีเลยมาก ก็คือเพิ่งเต้นกันเสร็จก็เลยแบบว่ายังค้างอารมณ์ค้างกันอยู่
ตอนนี้เรา energy เราเหลือ
ใช่จริง คิดถึงมาก คิดถึงแม่ พี่ฟอไปไหนเธอ พี่ฟอไปอาบน้ำครับ เสียงที่สี่สิบแปดใช่แล้วฟอจุ๊บเหม่งให้ฟอไหนได้ เดี๋ยวจะจุ๊บเหม่งให้ครบทั้งห้องเลยรูเมท สุดจัดประหลัดบอกโทกเธอดีมาในน้องเจิ้นใช่แล้วเจ้าพูดภาษาใต้หน่อย อร่อยนี่ เอ้ยพูดอะไรร่อยนี่ อะไรอีกอะ อะไรคือคนผีบ้าผีบ้าจะบอกว่าคนที่แม่นที่สุดคือพี่ฟอ พี่ฟอชอบพูดเออพี่ฟอได้ทุกภาษา ปิดไฟห้องน้ำเอ้ยไปแกล้งพี่ฟอกันไหม
แน่นอน อุทานแน่นอน ได้ยินพี่ฟอได้ยิน
อะไรหรอพี่อาบน้ำเสร็จแล้วหรอ
นอนแล้วจัง
อ๋อแป๊บนึงพี่ฟอมาเดี๋ยวเราทำเป็นเนียนๆก่อน แล้วพี่ฟอเข้าห้องน้ำไปแล้วเราค่อยแกะ พี่ฟอเข้าไปอาบน้ำยังหนูตัวจะดูโทรศัพท์เนี่ย โอเคเจอกัน ป้าถามเฉยๆเป็นห่วงรักนะจุ๊บจุ๊บ ไม่บนแต่วันท้ายแล้วมันอาจจะมีใจให้เรา เรามีใจให้เธออยู่แล้ว ต้องสนุกแน่เลย แบบนี้นะเราจะแอบฟังก่อนทุกคน แอบดูแอบดู ได้ยินเสียงน้ำ เราแก้วไม่มาต่อเลยแล้วทุกคนได้ยินเสียงพี่ฟอไหม พี่ฟอว่าไงบ้าง ทุกคนไม่ได้เสียงพี่ฟอแล้ว เดี๋ยวเราค่อยถามเอิมความรู้สึกพี่ฟอหลังจากพี่ฟอนับเสร็จนะ แล้วว่า <laughs> เติมที่ฟอเอาคืนแน่เออจริง ไม่แต่คนที่เอาคืนหนูบ่อยที่สุดคือนีนี่
พูดซิว่าใครไม่เคยแกล้งพี่เจนเลย
ไม่มี
จริง
มีนก็แกล้งเหอะ
แก
ก็เมื่อคืนอ่ะมีนจะมากัดพี่อยู่แหละ ตอนนั้นไง
เราอยู่ด้วยกันเหรอ
โอ
อ๋อ
๊ ย คนอะไรจากความจำสั้น
ไม่ไม่เหมือนพี่เจิน คือขนาด
พาตูน I love you so much
ไอไม่เกี่ยวไอพี่โฟเสร็จแล้วเหรอ
พี่ฟอร์แฟนค่ะเป็นคนบังคับหนูไม่ได้อยากจะทำเลยอ่ะ จริงนะ I love you อ่ะ พี่ฟอร์พี่ฟอร์หายแล้วใช่ นี่นี่แกล้งไอ้ฟอร์ได้ป่ะ
ตกใจแล้วพี่ดูเรื่องล่าอยู่ตอนที่มันกัน โอ๊ย
จริงเหรอ
กรี๊ดแล้ว
ใช่แล้วทุกคน
ยาดีอ่ะ
ทุกคนโชคดีนะที่พี่ฟอร์ยังไม่ได้งอนเรานะถ้าไม่งั้นหนูจะบอกว่าพี่ฟอร์ทุกคนเป็นคนทำไม่ใช่หนูหนูไม่ตั้งใจ อะไร
เฮ้ยหมีใคร หมีฉันใช่ไหมไม่ใช่หมีฉันหรอ
เตรียมหัวใจไว้ให้ดี